ทำไมแกถึงไม่ใช้อัตลักษณ์สักทีกำลังจะบอกว่าชนะได้โดยไม่ใช่อัตลักษณ์งั้นเหรอ แกกำลังดูถูกฉันอยู่หรือไงฮะ
ไม่ใช่นะ
แกน่ะดูถูกฉันตั้งแต่สมัยเด็กแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่นะ นายนะเป็นคนที่เจ๋งสุดๆเลยต่างหากเล่าเลยอยากชนะเลยอยากเหนือกว่ายังไงล่ะ ไอ้บ้าเอ้ย
อย่ามามองฉันด้วยสีหน้าแบบนั้นนะไอ้เนิร์ดง่างเอ้ย
อย่า รู้อยู่หรอกว่าถ้าสู้ตัวต่อตัวยังไงก็ไม่ชนะ แต่ว่า ขอฝากด้วยนะครับคุณอุรารากะ Destroy the Monster
นี่มัน แกตั้งใจจะทำแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วงั้นเหรอ นี่แกกำลังดูถูกฉันอยู่สินะ เด็กกู
สุดยอด
ยิ้มอะไรของนายนะ บาดเจ็บขนาดนั้นน่ะนะ ในสถานการณ์แบบนี้แกบ้าไปแล้วหรือไง ต่อให้เกิดอะไรขึ้นฉันก็ไม่สนหรอกนะ
ริชไซ แบบที่คิดเป็นมากเกินไป
ร่างกายของเขาจะรับไม่ไหวแล้ว
ต้องเข้าไปใกล้ๆและทุกพลังที่ฉันมีอยู่
มิโดริยะ ขอบคุณนะ
นี่ฉันมีเรื่องอยากจะถามนายหน่อยนะ ทวิตเตอร์เนี่ยคืออะไรเหรอ
พักนี้พวกคนดังๆมันมักจะพูดถึงทางอินเทอร์เน็ตอยู่บ่อยๆนี่ ว่าได้ทานทวิตเตอร์แล้วนะ
เป็นของกินเหรอเนี่ย ว้าว
ไม่มันเป็นอาหารอิตาลีนะทำจากการนวดแป้งสาลีเป็นพาสต้าประเภทหนึ่งนะ แต่ทำยากจนน่าเหลือเชื่อเลยล่ะ มีแต่พ่อครัวมือหนึ่งเท่านั้นที่จะทำได้ แต่ฉันคิดว่าที่เห่อกันอยู่เนี่ยก็คงเพราะว่ามันหากินได้ยากเท่านั้นแหละนะ
โอ้ มีอะไรอยากถามอีกอย่างหนึ่งน่ะอย.เนี่ยคืออะไรเหรอ
อ๋อ เป็นตัวย่อทางสากลน่ะ เป็นของระบบเยาวชน ย่อว่าอย.น่ะ
แบบนี้นี่เอง
เป็นระบบที่สร้างขึ้น เพื่อให้หน่วยงานสามารถเคลื่อนไหวในการรักษาสิ่งแวดล้อมได้ด้วยตัวเอง นายเองก็เห็นบ่อยๆใช่ไหมล่ะ สินค้าในท้องตลาดเรามีตาอย.แปะไว้อยู่ด้วยอะ
มิน่าล่ะ เพื่อเยาวชนสินะ แล้วซินเดอเรลล่ะคืออะไร
เป็นคำเรียกอารมณ์คลั่งไคล้ ที่เบียดเบียนไปเชิงก้าวร้าว เป็นศัพท์เฉพาะทางนิจิตวิทยา อาชญากรรมของอเมริกา เห็นว่าเป็นแนวโน้มเพิ่มแรงกระตุ้นในคดีฆาตกรรมนะ
หน้าเด้งล่ะ
เป็นภาษาถิ่นของฮอกไกโด ที่แปลว่าทำหน้าเหมือนส้นรองเท้าฟางน่ะ
แล้วเด็กไฮเปอร์ล่ะ
อ๋อ เป็นชื่อการ์ตูนน่ะ ที่ได้รับตีพิมพ์ตั้งแต่พุทธศักราช 2524แต่ไม่รู้ทำไมอยู่ดีๆก็เกิดกลับมาฮิตครั้งนั้นน่ะ
MMORPG ล่ะคืออะไร
มันคือเกมออนไลน์ ที่ทำให้ผู้คนจำนวนมากสามารถเล่นด้วยกันได้ในเวลาเดียวกันน่ะ
ในที่สุดก็มีเรื่องที่รู้เรื่องสักอย่าง
ถามอะไรเยอะเนี่ย
มีอะไรพูดส่งท้ายไหมล่ะ
จริงด้วยนะครับ อ๋อ นี่เป็นเหมือนฝันสำหรับผมเลยล่ะครับ การที่ท่านจะสังหารผมเองกับมือ และผมสนุกมากที่ได้ฟังเสียงวาระสุดท้ายของอสูรตนอื่น มีความสุขมากเลยล่ะครับ เพราะผมชอบมองดูความโชคร้าย และความทรมานของคนอื่น เพราะงั้น นี่มันเหมือนความฝันที่เป็นจริง ขอบคุณที่เหลือผมเอาไว้เป็นคนสุดท้าย
ถูกใจซะแล้วล่ะ จะแบ่งเลือดของฉันให้เพียงพอกับแกก็แล้วกัน แต่ว่าแกจะทนปริมาณ ของเลือดไม่ไหวจนตายไปก็ได้นะ แต่ว่าถ้าหากแกปรับตัวเข้ากับมันได้แล้วก็ แกจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม และจงมีประโยชน์กับฉันซะ ไปฆ่าเสาหลักนักล่าอสูรซะ ถ้าหากฆ่านักล่าอสูรที่มีประดับต่างหูลายไพ่ได้ ฉันจะแบ่งเลือดให้แกอีก
อะไรนะ เราเห็นบางอย่าง มันไหลเข้ามาพร้อมกับเลือดของท่านมูซัน ถ้าฆ่าเสาหลักกับเด็กต่างหูลายไพ่ได้ เราก็จะได้เลือดมากกว่านี้ เหมือนกับอยู่ในฝันเลย